สวัสดีชาวพิจิกค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ช่วงเดือนมกราคมนะคะ ไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ของปีนี้นะค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มทำทำนายของคนโสดสนิทด้วยไพ่ Romance Angels นะคะ จะเป็นการเช็คพลังงานความรักนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้อยากออกมานะคะ ซึ่งมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ True Love นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดอีกสองใบนะคะ ขึ้นมาใบแรกก็เป็นรักแท้ซะแล้วนะคะ น่าอิจฉาจังเลยนะ น่าจะมีโอกาสได้เจอความรักแท้นะคะ ในช่วงต้นปีนี้นะคะ ช่องเมย์เนี่ยดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ถ้าคุณหาลัคนาไม่เป็นเนี่ย search ใน Google ได้เลย เขาจะมีวิธีนะคะ แล้วก็เขาจะมี เหมือนเป็นโปรแกรมคำนวณให้คุณได้เลยอ่ะ คุณไม่ต้องหาเองนะคะ โอเคค่ะไพ่ที่ได้มาอีกสองใบ Playfulness แล้วก็ไพ่ Children นะคะ ชัดเจนว่าจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบสบายๆไม่กดดัน แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยความจริงใจนะคะ เป็นรักแท้แน่นอนนะคะ พลังงาน soulmate มานะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ก็จะเริ่มต้นแบบสวยงามนะคะ แล้วก็จะดำเนินไปแบบราบรื่นด้วยนะคะ อันนี้จากพลังงานนะของไพ่ Romance Angels เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่นะ เดี๋ยวมิจะเปิดให้ต่อไปนี้นะคะ ค่ะ ไพ่ทาโร่เนี่ยเดี๋ยวต้องขออนุญาตเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มีคู่กรณีนะคะ ดังนั้นจะไม่แบ่งเป็นฝ่ายคุณฝ่ายเขานะคะ เราก็จะดูเป็นภาพรวมไปก่อนนะคะ ช่องเมย์เนี่ยการทำนายอาจจะกระชับมากนะคะ อาจจะรู้สึกว่าทำไมเร็วจังนะคะ บางท่านชอบบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าชอบดูยาวๆ แต่ว่าของเมย์ต้องบอกเลยว่าเมย์เน้นที่การประหยัดเวลานะคะ ทั้งของคนอ่านแล้วก็คนฟังนะคะ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า เราก็รับแต่สิ่งที่เป็นสาระสำคัญไปแล้วกันนะคะ ประมาณนี้เริ่มเลยนะคะ สี่เหรียญกลับหัวนะคะ ไพ่คิงถือคทากับหัวนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญกลับหัว ไพ่กลับหัวหมดเลยนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะเอ่อ Temperance กลับหัวนะคะ มีแปดถ้วยด้วย น่าจะเกี่ยวเนื่องกับคนเก่านะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยกลับหัวนะคะ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่อาจจะทำให้คุณลังเลใจเป็นไปได้ว่ามีคนใหม่เข้ามาเป็นรักแท้ แต่ว่าคนเก่าก็อยากกลับมาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องนะ ตรงนี้ไปบอกไว้ก่อนนะคะ มันมีพลังงานแปดถ้วย ซึ่งหมายถึงคนคนหนึ่งที่อาจจะเคยเดินจากคุณไป เขาอาจจะเคยปฏิเสธความรักจากคุณนะคะ คราวนี้เขากลับเข้ามาเขาจะเอ่อเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองนะคะนะยอมที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณนะคะ ก็เหมือนว่ากลับมาง้อนะคะ กลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้นะ ถ้าคุณไม่เคยมีแฟนเก่าตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงคู่แท้ในอดีตชาติที่กลับเข้ามาในชีวิตเราก็ได้ในชาตินี้นะคะ แต่เมย์มองว่า ในส่วนของคุณพิจิกเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยแบบ สบายใจเท่าไหร่ที่จะเปิดใจแบบเต็มตัวนะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นกลับหัวหมดเลย ไม่มองว่าคุณเหมือนกับมีอะไรในใจนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นปิดกั้นตัวเอง คุณก็จะลดทิฐิหรือว่าลดกำแพงในใจลงมาแหละไพ่สี่เหรียญน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยมีเอ่อ history อะไรที่มันไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ เช่นยกตัวอย่างนะ แฟนเก่าอาจจะเคยหักอกคุณอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคุณมาเจอคนนี้คุณจะรู้สึกว่าเขานั้นดี แล้วก็ทำให้คุณนั้นสามารถผ่อนคลายเรื่องของความกังวลใจไปได้ ก็สามารถที่จะเปิดใจให้เขาได้ แต่เมย์มองว่ามันจะไม่ใช่แบบลักษณะของการเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าคุณก็มีอะไรในใจเหมือนกันนะ แต่ก็คุณก็จะยอมลดกำแพง เพราะว่าคนคนนี้เข้ามาเขาสามารถเอาชนะใจคุณได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการอยากจะควบคุมความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นมาเตือนคิงถือคทากับหัวเนี่ย หมายถึงว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอ่อเหมือนกับอยากจะควบคุมในความสัมพันธ์นะคะ อยากเป็นผู้นำมากเกินไปนะคะ อย่าใช้อารมณ์แล้วกันในการคบหากันสำหรับคนคนนี้นะ เพราะว่าพลังงานส่วนอื่นเนี่ยมาดีแล้วนะคะ พลังงานเขาค่อนข้างดีมีความจริงใจนะคะ เป็นรักแท้ ไพ่คิงถือเหรียญที่กลับหัวบ่งบอกว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาแบบช้ามาก ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ใจร้อนอยากมีคอมมิชเมนต์เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็คือยังยังแบบอยากที่จะแบบดูทรงไปก่อนนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกันเรื่องของแบบว่าการให้และรับที่ไม่เท่ากัน ยังไงถ้าเกิดว่าเปิดใจคุยกันตลอดนะว่าเอ่อเราต้องการจะ slow down นะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะรีบเร่งอะไรเงี้ย เราก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนะ แต่เป็นเพราะว่าเราอยากจะดูให้รอบคอบก่อนหรืออะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าเราอาจจะเคยมีกำแพงในใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์น่ะนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคนเก่าที่อาจจะกลับเข้ามาก็ได้ ทำให้เกิดการลังเลใจนะ ความสัมพันธ์กับคนใหม่มันถึงพัฒนาแบบช้าๆนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่พิจารณาการรับคนเก่ากลับเข้ามาเป็นแฟนใหม่เนี่ย เมย์ก็มองว่าคุณน่าจะเปิดโอกาสให้เขากลับมาเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนาไปอย่างช้าๆว่าจะกลับมาเป็นแฟนคบกันเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะ เป็น Romance Angels นะคะ เป็น Angel Answer นะคะ ขออนุญาตสับนิดนึงนะคะ วันนี้เรามาอ่านในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ แสงอาจจะน้อยนะคะ ได้อารมณ์โรแมนติกนิดนึงนะคะ เข้ากับบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้เมย์ยังเดินทางอยู่นะ แจ้งนิดนึงนะคะว่าฉากมันจะไม่เหมือนเดิมเหมือนกับทุกครั้งที่เมย์เคยอ่านที่บ้านนะ ช่วงนี้จะเดินทางบ่อยหน่อยอีกหลายเดือนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เมย์ท่องเที่ยวนะ ยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ไม่ชินตานะคะ If you believe นะคะ พลังงาน no นะคะ มีเครื่องหมายตกใจด้วย ห้ามคิดลบนะคะ แล้ว yes นะ เครื่องหมายตกใจข้างหลังชัดเจนนะคะ ต้องมีความเชื่อมั่น ต้องมีความแบบเชื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบเป็นรักแท้นะคะ อย่าไปเดามากเกินไป อย่าตั้งกำแพงมากเกินไปนะคะ ไพ่ no ขึ้นมาบอกเลยว่า เอ่อกรุณาอย่าคิดลบนะคะสำหรับต้นปีนี้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตรักนะคะไพ่ yes ก็คือว่าอย่างไรก็ตามอ่ะนะคะ ถึงคุณจะปิดกั้นเขาแค่ไหน ถึงคุณจะไม่ไว้ใจเขาแค่ไหนเขาก็เอาชนะใจคุณได้แน่นอน แล้วก็สามารถลงเอยกันได้นะคะ ก็ถ้าใจดีที่สุดคืออย่าคิดลบแล้วกันนะคะ จงมีความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่ดีนะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสองนะท่านไหนที่แอบชอบชาวพิจิกอยู่แล้วเข้ามาดูนะคะ ยังไงก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รวมถึงการกดติดตามด้วยช่องเมย์เนี่ยมีดวงให้ดูเยอะมากมีหลายคอนเทนต์นะคะ กดติดตามแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Rose Quartz มาใหม่ สาม เส้นนะคะ จะเป็นเส้นเล็ก สอง นะคะ แล้วก็เส้นใหญ่ หนึ่ง นะคะ ราคาพิเศษนะคะ add ไลน์ชัยโยสโตนได้เลยนะคะ